จ้าทุกๆคนสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้าครัวอีกแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อนี้ว่าสิมาต้มโค้งปลาย่าง ปลาทูน่าที่เขาย่างไว้มื้อนั้นเขาอัดแข็งไว้เนาะค่ะบัดนี้สิเอาออกมาเป็นเฮ็ดเป็นต้มโค้งซดน้ำโกกๆคือเก่าค่ะพี่น้องคนมักซดน้ำมาจ้า พริกขั่วเนาะค่ะพริกทอดพริกแห้งทอดมะเขือเทศ หัวหอมทุบข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะมาเบิ่งค่ะหม้อเขาเดือดเดี๋ยวมา ปรุงกันเลยค่ะ ทำการเฮ็ดกันเลยค่ะ หัวก็แล้วกับเด็กน้อยจ้ะพี่น้องหัวก็แล้วลูกแล้วเต้าหาข้าวให้ ลูกเต้ากินหัวก็แล้วค่ะเจรินก็หัวก็แล้ว ยังแตะแม่นี่ล่ะนี่กับน้องไผ่สิกินข้าวนี่ น้ำเดือดแล้วเนาะค่ะ ใส่ข่าลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ค่ะ หัวหอมแดงทุบค่ะ ปรุงเครื่องไปด้วยนะคะ ปรุงเครื่องไปเลยค่ะพี่น้องต้มโค้งปลาย่าง ชูรสสัก2 ช้อนชาครึ่งเนาะจ้ะเนาะ เกลือค่ะ1 ช้อนค่ะเพราะว่าเขาบ่ใส่ผงปรุงรสเนาะค่ะ เขาเฮ็ดเป็นต้มโคกท่านต้มโค้ง ท่านใดใส่ผงปรุงรสก็ใส่เนาะค่ะ อันสูตรนี้นี่สิบ่ใส่ค่ะเฮ็ดเป็นต้มโค้งปลาเนาะค่ะ แม่ออกจากช่องแข็งเข้าหม้อหลุมบ่ล่ะพี่น้องปลาเฮานี่ล่ะ ปลาทูน่าอบมื้อนั่นล่ะค่ะบัดนี้สิเอาให้อบไปแล้วเฮาก็สิมาต้มโค้งแปลงเมนูกินค่ะ ใส่ลงไปได้ค่ะมันเปื่อยนี่นี่ค่ะ สีกใบมะกรูดลงไปพร้อมเลยจ้า เดี๋ยวให้เดือดละลายปลาละลายน้ำแข็งก่อนนะคะจักหน่อยจะค่อยสิใส่พริกจ้ะ เนื้อปลากับน้ำขาวสวกหวกเข้ากันแล้วค่ะพี่น้องบาดนี้มาใส่น้ำมะขามเปียกกันเลยค่ะ น้ำมะขามเปียกเขาคั่นไว้แล้วเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
Ja.
โอ้ยตาย โทษทีค่ะพี่น้อง พริกทอดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศ ใส่เป็นหน่วยรสค่ะหน่วยใหญ่กับปาดออกค่ะ ซดน้ำมันร้อนมาก่อนนะพี่น้อง เป็นคนกินข้าวแล้วมักซดน้ำเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาจ้ะบัดนี้ ประมาณนี้เนาะค่ะ กะเอาค่ะ ตามรสชาติปากเฮามักล่ะค่ะ รอซิมเบิ่งค่ะว่าสิส้มอ้วยหวยพอดีไปเนาะค่ะ พริกเฮาอยากให้มันหอมเฮาก็สักๆ ออก หรือว่าบีบป่นๆ ก็ได้เนาะค่ะ จั่งซี้ก็ได้ค่ะ นี่ประมาณนี้ พริกทอด จะใส่พริกป่นลงไปจักหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ ต้มโคล้งปลาย่างนะจ๊ะเนาะ ปลานี่เป็นปลาทูน่าย่าง จะได้มาจากกันร้านรัสเซียล่ะจ้ะ เอามาอบไว้ อบไว้ บัดนี้เฮาก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเมนูอื่นไปก่อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่รอน้ำเดือดจักคราวค่ะ เดี๋ยวเฮามาซิมรสกันเนาะจ้ะ เดือดแล้วจ้า ประมาณนี้เนาะค่ะ ต้มโคล้งปลาย่าง ซิมรสเบิ่ง ได้รสชาติหรือยัง ส้มเค็มพอดีจ้ะ แต่ว่าสิเติมบักนาวจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำบักนาวส้มอีกจักหน่อยจ้ะ ออกเปรี้ยวจักหน่อยจ้ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะ วันนี้เฮาเฮ็ดสองเมนูเด้อพี่น้อง สิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลานำจ้ะ
โอเค
ต้มโคล้งปลาย่าง ปลาทูน่าย่าง
Wo ist ein Pinsel für mich?
ไว้สินี่
อ๋อ
หว่านผักชีหอมลงไปเลยค่ะ ผักชีไทยนั่นเองค่ะ นี่หอมแล้วพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาจ้า เมนู Wochenende ค่ะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ก็ได้กินของแซ่บๆ ก็มีแฮงจ้ะพี่น้อง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเมื่อยๆ ประมาณนี้เนาะจ้ะ ต้มโคล้งปลาย่างจ้า